สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เป็นคลิปการสอนสระแอะนะคะ สระแอะ แต่ไม่ใช่สระแอะธรรมดานะคะ ที่คุณครูจะเน้นเอาละมาดูสระแอะก่อนค่ะ สระแอะรูปของมันเป็นอย่างไรอ่านักเรียนดูนะคะ สระแอะรูปของมันเป็นอย่างไรอ่ะนักเรียนลองสังเกตดูค่ะ นักเรียนได้ผ่านการเรียนสระแอะมานะ คุณครูจะพูดเป็นบางคำบางตัวเท่านั้นนะคะอ่ากอแอะแกะนะคะกอแอะแกะเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะคะ มันดูไม่สดใสเลยเอาใหม่นะอันเดิมไม่เอา อ่า เรียนกันใช้สีสดใสจะดีกว่านะคะอ่ากอแอะแกะอ้าวไม่สวยอีกไม่เอานะคะ ต้องสวยด้วย กอแอะแกะนะคะกอแอะแกะไม่เอาทุกคำนะคะเอาคำที่ใช้บ่อยๆลอแอะและนะคะ พอแอะแพ้เพราะว่าพวกนี้เราต้องอ่านออกแล้วนะคะ นอแอะแนะนะเราเรียนวิชาแนะแนวแต่ยังไม่ค่อยได้เรียนกันนะเพราะว่าไม่ได้เจอตัวกันนะคะทอแอะแท้นะเช่นสมมุติว่าเราอยากจะกินผลไม้แต่เราไม่เอาไม่เอามีดไม่เอามีดเฉาะมันไม่เอามีดหั่นมันเราใช้ฟันแทะเลยอย่างเงี้ยได้นะคะงอแอะแงะอ่ะให้รู้จักนะคะไม่ไม่จำเป็นต้องเรียงบรรทัด วอแอะแวะอ่ะยอแอะแยะนะคะเดี๋ยวลบตรงนี้นิดนึงเปื้อนเดี๋ยวอ่านไม่ออกเอาใหม่ยอ ใหม่นะคะยอแอะแยะอ่ะ ไม่สวยไม่เอาเอาใหม่ ยอแอะแยะนะคะเอาล่ะ สมมุติว่าคำพวกนี้นะคะที่คุณครูสอนไปนักเรียนไม่ต้องอ่านให้ครูฟังนะหัดอ่านเองนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นสระแอะ ตรงรูปนะคะคราวนี้สิ่งที่คุณครูจะสอนนักเรียนวันนี้อยู่ข้างล่างสี่บรรทัดนี้ต่างหากนะคะ อันนั้นด้านบนนั้นเป็นการทบทวนเฉยๆนะคะ เวลาที่เราอ่านหนังสือเนี่ยคุณครูอยากจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยบางตัวเนี่ยเรารู้สึกว่ายากเย็นมากเลยในการออกเสียง เหตุผลเพราะว่ามันเป็นคำที่เราไม่ค่อยได้ใช้ นะเป็นคำที่เราไม่ค่อยได้ใช้เป็นคำที่เราไม่เคยเจอเพราะฉะนั้นมันก็จะยากเย็นในการออกเสียงเพราะฉะนั้นบรรทัดแรกเนี่ยนักเรียนจะสังเกตว่าเดี๋ยวครูจะเชื่อมโยงให้ดูนะคะ อ่านักเรียน นักเรียนลองสังเกตจากคำว่าคำนี้นะจากคำว่าแกะ อ่ะเดี๋ยวคุณครู จะขอใช้สัญลักษณ์นี้เพื่อให้นักเรียนเข้าใจชัดเจนขึ้นนะคะ นักเรียนดูคำว่าแกะ ดูคำนี้คำเดียวนะคะ กอแอะแกะเนี่ย ถ้านักเรียนเห็นคำนี้คุณครูเชื่อว่านักเรียนที่เรียนกับคุณครูมาตลอดเนี่ยตั้งแต่เทอมหนึ่ง หมายถึงคุณครูสอนออนไลน์นักเรียนก็เรียนตามมาตลอดนะประมาณแปดคนนะที่เรียนกับครูมาตลอดเนี่ยพอเห็นคำนี้คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะอ่านมันออกว่ากอแอะแกะ คราวนี้ปัญหาของมันก็คือว่าสระแอะเนี่ย มาดูมาดู คำต่อไปนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าคำนี้อ่านว่าแก๊ก นักเรียนจะสังเกตว่าสิ่งที่มันหายไปเนี่ยคือ สระอะ แล้วสระอะเนี่ยมันถูกแปรเปลี่ยน เปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คูด้านบน แล้วเราอ่านว่ากอแอะกอแก๊ก สระแอะสระเนี่ยหมายถึงอะไรอ่ะเอาใหม่อีกรอบนะคะ คำนี้คำว่าแกะ รูปเดิมของมันเนี่ยรูปเดิมของมันนะ ผสมสีกันจะงงไหมอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะรูปเดิมของมันรูปเดิมของมัน ไปเลยนะคะ มือโดนไปเลยนะคะ หายไปเลยกับตาจริงๆนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่ะ รูปเดิมของมันคือคำนี้นักเรียนดูคำสี่เหลี่ยมด้านบน กอแอกแกะ รูปเดิมของมันก็น่ารักนะคะตรงรูปเลยกอแอกแกะ แต่พอมันมาเปลี่ยนรูปเป็นคำที่คุณครูโยงเส้นลงมาด้านล่าง นักเรียนจะสังเกตว่า สระอะเนี่ย มันหายไปเลย แล้วมันมีอะไรมาแทนที่สระก็คือเครื่องหมายไม้ไต่คูหรือที่คุณครูบอกว่ามันเรียกได้สามชื่อบางคนก็เรียกว่าเลขแปดไทยตัวจิ๋ว บางคนก็เรียกว่าไม้ไต่คูบางคนก็เรียกว่าเลขแปดก็ จะเรียกยังไงก็ได้ใช้ให้ถูกเขียนให้ถูกอ่านให้ออก เพราะนั้นคำนี้มันอ่านว่ากอแอะกอ แก๊ก เนี่ยอ่านว่าแก๊กนะคะคำนี้เอาละคุณครูเชื่อว่านักเรียนเข้าใจ เมื่อนักเรียนเข้าใจสิ่งที่ครูจะเน้นก็คือ ถ้ามัน สระแอะนะสระแอะเนี่ยที่เราเรียนกันวันนี้ พอมันลดรูปเปลี่ยนรูปแล้วสระอะมันจะหายไปเราจะอ่านคำที่เราอ่านออกกันก่อนนะคะ เอ่อคุณครูมานั่งนึกว่าเอ๊ะบางคำเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้เลยถ้าให้นักเรียนอ่านอ่ะมันอ่านได้แต่ว่าจะอ่านคำที่อ่านง่ายก่อนนะคะเนี่ยคำนี้อ่านว่าแก๊ก อันนี้อ่านว่าแจ็ค อันนี้อ่านว่าแช็คคำที่ครูยังไม่พูดยังไม่อ่านนะคะคำต่อไปนะคะอ่านว่าแท็บ แลบ แวบแพรบ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาสะกดกันค่ะเพราะว่าอันนี้สะกดยากค่ะ แจ๋น แป๋น แข็ง แต่ง เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ตัวไหนที่ยังไม่สอนก็ยังไม่สอนค่ะ อ้าว มาดูก่อนว่าทำไมเหตุผลอะไร เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าทำไมคุณครูถึงไม่สอน เอ่อ เรื่องนี้ สระแอะเนี่ยไม่ต้องสะกดคำให้ครูฟังอ่านมาเลย เหตุผลว่าสะกดยากนะคะ กอแอะ กอแก๊ก มันก็สะกดได้อยู่อะค่ะ แต่มันไม่เห็นสระ มัน มันไม่เห็นสระแอะ เรียนก็จะงงนะคะ อ่ะ แก๊ก อ่านเลยค่ะ แจ็ค แช็ค สิ่งสำคัญคือต้องรู้ตัวอักษรพยัญชนะนะคะ แท็บ แลบ แวบ แพรบ พอรอ ผอ ผอ ผอรอแอะ บอ แพรบ เอาอย่างนี้ก่อน ยังไม่สะกดนะคะ คลิปนี้ แจ๋น อ่านว่าไงคะ แปร่นใช่ไหม แล้วแปร่นอีกอย่างหนึ่งเขียนยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เอาแค่นี้ก่อนค่ะ แข็ง แต๋ง แค่นี้นะคะ ไม่กี่คำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด คำ เอาแค่นี้ก่อน คำอื่นยังไม่สอน อ่ะ คำนี้อาจจะพอได้อยู่นะคะ อืม แต่มันไม่ใช้ในภาษาไทยไม่เอาอะนะ เอาแค่นี้พอ แกรกเนี่ย ทำไมคุณครู คุณครูเลือกคำนี้ สมมุติว่ามีคนเปิดประตูเนี่ย เสียงมันจะดังแกรก เราจะพูดว่า อืม ใครเปิดประตูนะ เสียงดังแกรกเลยได้ ส่วนคำว่าแจ็คเนี่ย อื้อหือ ใช้ในหลายอย่างเลย แจ็คนะ เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นโลหะเสียบเครื่องเสียง เรียกว่าแจ็คนะคะ หรือบางคนอาจจะบอกคุณครูครับ แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ เออ ใช่ มันก็เรียกว่าแจ็คนะ แต่มันเขียนไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะ ส่วนแช็คเนี่ย ไฟแช็ค ผู้ปกครองเราจะเรียกว่าไฟแช็ค คือไอ้ที่มันสามารถติดไฟได้นะ อ่า ไฟแช็ค แท็บ แท็บเป็นยังไง อ่า เป็นภาษาวัยรุ่น เดี๋ยวค่อยคุยกัน แรป โอ้ แม่มาดูซิเขาเต้นแรปเนี่ย เต้นแรปนะ แวบ โอ้โห เมื่อกี้ดูดูอยู่ตกใจเลยแม่ผีหายไปแวบเลยอย่างเงี้ยนะ อ่ะ อ่ะ แจ่นนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวคำนั้นยังไม่ใช้นะ แจ่น โอ้โห ยายคนนี้เสียงแจ่นเลยนะ แปลว่าไงเสียงแจ่น โอ้โห ดูช้างตัวนั้นสิแม่ร้องเสียงแปร่นเลยนะ แปลว่าโอ้โห มันกัดแก้วหูเหลือเกิน คำว่าแข็งนี่ใช้บ่อยเลยนะคะ น้ำแข็งนะ อ่ะ ส่วนคำว่าแต่งนี่มีชื่อคนนะ คนชื่อแต่งนะ เพื่อนครูชื่อแต่ง อ้าว เอาล่ะ เอาแค่นี้นะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาแค่สิบคำพอ คำนี้ครูขอเอาไว้ก่อน คุณครูมีเหตุผลนะคะ แต่ยังไม่บอกในวันนี้ อ่ะ เอาแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสระแอะนะ สระแอะถ้าตรงรูปเนี่ยนักเรียนจำง่ายๆเลยว่าคำว่าสระแอะตรงรูปเนี่ย เช่นคำว่าแกะ จำแกะตัวเดียวตัวอื่นก็ได้แล้วค่ะ เช่นคำว่าแกะ เพราะแกะมันน่ารักอะแค่เอากอไก่ใส่ไปในสระแอะก็อ่านได้และกอแอะแกะถูกไหมคะ คราวนี้พอมันเปลี่ยนรูปเนี่ยนักเรียนคุณครูทวนแล้วนะ พอมันเปลี่ยนรูปเนี่ยสระอะมันจะหายไป แล้วมันมีไม้ไต่คูนะคะ หรือเลขแปดก็หรือเลขแปดตัวจิ๋วเนี่ยมาแทนที่ แล้วนักเรียนก็ลองฝึกหัดดูนะคะ นักเรียนอาจจะสะกดก็ได้ค่ะกอแอะกอแก๊ก จอแอะกอแจ๊ก ตอแอะบอแต๊บ ลอแอะบอแลบ วอแอะวอแอะบอแวบ ต้องตั้งสติดีๆนะ จอแอะนอแจ๋น ปอแอะนอแป๋น ขอแอะงอแข็ง ตอแอะงอแตง เอาแค่นี้ก่อนค่ะ สิบคำพอนะ อ่าเอาละคุณครูเชื่อว่านักเรียนจะอ่านมันได้นะคะ แล้วก็อ่านพร้อมก็อัดคลิปวิดีโอส่งครูมานะคะสระแอะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันนะคะ ครั้งหน้าหวังว่านักเรียนทุกคนจะตั้งใจเรียนและเข้าใจสระแอะนะคะ ทั้งตรงรูปเช่นคำว่าแกะแล้วเปลี่ยนรูปไป หรือลดรูปไปเช่นคำว่าแกะเป็นต้นนะคะอ่าสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน บ๊ายบาย